ส่งไปประมาณ หนึ่งร้อย ฝาครับ กดคาราบาวแดงจากตู้ซันวินดิ้งที่หน้าบริษัทครับบาวแดงจับจริงแจกจริง คุณอาจเป็นผู้โชคดีเหมือนผมครับ
พี่น้องหนุ่มสาวโรงงาน กดแล้วดื่มแล้วส่งฝาที่กล่องรับฝาชิงโชค หน้าตู้ซันเวนดิ้งโชคดีได้ลุ้นมอไซค์ได้ลุ้นทองล้าน จับล้านครั้งสุดท้ายพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าช้าคุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
การวิ่งเนี่ยทำให้ปอดและหัวใจแข็งแรงแต่ก็ไม่สามารถแซงคนที่อยู่ในใจน้องสาวบาวแดงได้ไง เศร้า
แรงมันเยอะ
ใช่
มาช่วยทีมงานดีกว่าไปหยิบพลั่วมาแล้วก็เตรียมโกยฝาเพราะว่าดูข้างหน้าเราเนี่ยฝาเยอะขึ้นทุกวันเลยนะ
เอางี้แล้วกันมันใกล้แล้วนะทองล้านที่ยี่สิบสามนี่แหละครับกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
แจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันสามร้อยวันสามร้อยคันแจกล้านทุกเดือนอีกสิบรางวัลรวมมูลค่ากว่า
ยี่สิบหกล้านบาท
ยี่สิบหกล้านบาท
ย้ำตรงนี้นะครับยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากส่งที่ไหนได้จ๊ะน้องสาวบาวแดง
ส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือส่งที่ตู้ปนค่ะ
ส่วนวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอไซค์คันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เราไปลุ้นกันเลยครับ โอ้โห ทีมงานโหยสูงๆหน่อยได้ผู้โชคดีแล้วครับผู้โชคดีก็คือคุณโต๊ะเสาเปรียจากจังหวัดบุรีรัมย์
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด